สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ไบโอนอกซ์เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี ใช้แล้วปลอดโควิด มีทั้งรสขิง รสส้มและรสสับปะรด แบบฝากดดื่มง่ายพกพาสะดวก สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ที พี ไอ หาซื้อได้ที่ร้าน ที พี ไอ New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ ที พี ไอ New Normal
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโหสิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิสุโขภวันตุเมขอนอบน้อมแด่องค์พระมหาพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรมขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ เจริญพรญาติโยมบสุบสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่านวันนี้รายการธรรมะเพื่อความสามัคคีก็ได้พบเจอเจอญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา เป็นช่วงวันอาสาฬหบูชาและที่ผ่านมาเมื่อวานซืนนี้เราก็ได้เห็นภาพ เหตุการณ์แห่งการร่วมบุญกุศลบารมีที่ คณะข้าราชการญาติโยมประชาชนพระสงฆ์ได้ร่วมถวายผ้าอาบน้ำฝนและพระไตรจีวรและเทียนพรรษาให้กับพระสงฆ์ในสามจังหวัดภาคใต้สี่อำเภอจังหวัดสงขลาที่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ก็เป็นไปด้วยดีดังนั้นที่สำคัญอาตมานั้นพูดเสมอว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกทำดีได้วันนี้ที่มานั่งกับอาตมา ข้างๆนี้ก็ได้แก่ พันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับอำเภอสะเดา
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี อ่าวันท่าน ผู้กำกับนี่เป็นญาติธรรม
ครับ
นะฮะเป็นพื้นเพเป็นคนนครราชสีมา แต่ก็มาอยู่ใต้เหมือนเหมือนอาจารย์เนี่ยท่านรับราชการตั้งแต่ พันร้อยเอ็ดร้อยตี
ตั้งแต่ ร้อยตรีครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบ
โอ้
ครับ
ร้อยตีก็
ที่ที่ปัตตานีครับ
อยู่ที่นี่เลย
ครับ
ตั้งแต่รับราชการมาอยู่ภาคใต้ทั้งหมดเลย
ก็อยู่ภาคใต้มาโดยตลอดครับโดยตลอดครับ
โอ้สาธุสาธุ วันนี้เราจะได้เปิดใจเนาะเป็นญาติธรรมที่นับถือกันท่านเป็นมาซื้อศีลปฏิบัติธรรมเป็นนายตำรวจหนุ่มที่มีคุณธรรม มีหลักธรรมและที่สำคัญใช้หลักธรรมธรรมาธิปไตยนะฮะและอาตมาเนี่ยถ้า ก็พิจารณานะฮะถ้าญาติโยมคนใดถ้าไม่ชิดเชื้อหรือไม่มี ข้อวัดหรือมีจริยวัตรหรือมีความประพฤติที่เหมาะสมอาตมาก็คงไม่เชิญออกรายการวันนี้ที่ได้เชิญท่านเพราะเราสนิทนับถือกันและที่สำคัญเป็นญาติธรรมที่แสนดีประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีนะดังนั้นวันนี้ก็อยากถามความรู้สึกเพราะว่าตั้งแต่ได้รับราชการมาเนี่ยแต่ครับผู้กำกับมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่รับราชการได้ร้อยตำรวจตรีเลย
ครับตั้งแต่ร้อยร้อยตำรวจตรีถึงผู้กำกับครับ
จนถึงเป็นผู้กำกับ อ๋อตอนนี้อายุราชการเท่าไหร่ถึงมาทำงาน
มาทำงานจริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เก้าห้าสิบ ครับปลายปี
โอ้ห้าสิบเนาะ
จนกระทั่งมาปัจจุบันมีครั้งหนึ่งที่ได้ออกไปปฏิบัตินอกพื้นที่ก็แค่ประมาณช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งเนาะ
นิดเดียวครับไม่นานครับแล้วก็กลับเข้ามา
อ๋อ ปัญหาจริงๆในพื้นที่นี่ที่ท่านผู้กำกับประสบพบเจอส่วนมากในทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
คือจริงๆเป็นความคิดความเชื่อครับความคิดความเชื่อที่ถูกบิดไปบิดเพี้ยนไป
อืม อืม อืม
หนึ่งในจริงๆแล้วมันเป็นตั้งแต่อดีตครับของพื้นที่สามจังหวัดเองเนี่ยเหมือนเป็นพื้นที่ต้องสาปแล้วกันครับตรงนี้
อืม
ว่าตั้งแต่การเสียดินแดนไปตั้งแต่ อังกฤษมา
อืม
แบ่งแบ่งในส่วนหนึ่งก็คือแบ่งในโซนสามจังหวัดเนี่ยให้กับไทย
อ่า
แต่อีกส่วนหนึ่งไซบุรีปาริสเนี่ยให้กับมาเลเซีย
อืม
ของมาเลเซียได้รับคนไทยไปไม่มีปัญหาครับ
อืม
คนไทยก็ปัจจุบันยังมีกำปงเซียม
โอ้
มีวัดไทยในมาเลเซียไม่มีปัญหาครับแต่ที่ของเราเจอก็คือ
ครับ อืม
มีปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดสี่อำเภอ
อืม
คือมีแนวความคิดความเชื่อด้านหนึ่งก็คือตั้งแต่เชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรม ภาษาก็คือเขาจะใช้ภาษายาวีหรือภาษามาลายูถิ่นนะครับในการใช้แล้วก็ส่วนคนส่วนใหญ่ในสามจังหวัดเองเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามประมาณ
อืม อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ก็เลยเป็นปัญหาในส่วนนี้ที่เอาความคิดความเชื่อตรงนั้น
อืม
มาทำให้เกิดเอ่อเป็นความขัดแย้งแต่จริงๆแล้วในพื้นที่สามจังหวัดเองครับในอดีตเนี่ยตั้งแต่ยุคเอ่อ
อืม
เขาเรียกว่าเรียกร้องเจ็ดข้อของฮายีสุหลงในรัฐบาลสยามเองช่วงนั้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเองที่เป็นประเทศไทยแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ได้แก้ปัญหาในหลายๆเรื่องให้กับเขาแล้ว
อืม
แต่ยังมีความคิดความเชื่อในอดีตเนี่ยที่ส่งต่อจนถึงปัจจุบันว่าปัจจุบันตรงนี้เป็นดินแดนที่เราต้องทำเป็นดารุนฮาบีอิสลามต้องสู้ซึ่งจริงๆแล้วยุคสมัยโลกมันเปลี่ยนแล้วการกีดกั้นทางการนับถือการด้านศาสนาเนี่ยไม่มีในพื้นที่
อืม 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 ไม่มีเนาะอืม
ใช่ครับแล้วเขาจะเป็นวาทกรรมของพวกเขา
โอ้วาทกรรม
แบ่งคนของพวกเขาไม่ให้มีการศึกษาแบ่งคนของพวกเขาให้เชื่อผู้นำให้เชื่อผู้นำทางศาสนาก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นเพราะเหมือนเหมือนกับ
อืม อืม อืมอืม
เอ่อของเด็กที่ถูกสร้างขึ้นมาครับก็เหมือนเอ่อคนที่ขับเครื่องบินไปชนตึกเวิลด์เทรด
อืม
เขาทั้งรู้ว่าต้องตายทั้ง
อืม
ทำงานที่มีอาชีพดีเป็นนักบิน
อืม อืม
วันเวลาที่เกิดเหตุไปพร้อมกันเขาเตรียมการมานานครับสามจังหวัดก็เป็นอย่างนั้นครับที่ถูก้บ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กครับ
อืม โอ้โห โอ อืม
ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ตาดีกาจนกระทั่งเข้าปอนอจนกระทั่งได้รับการถ่ายทอดความคิดความเชื่อมา
อืม
โดนแบ่งให้เชื่อทางศาสนา ให้เชื่อผู้นำมากกว่าเชื่อผู้ปกครอง
อืม
พ่อแม่พูดก็ไม่ค่อยเชื่อแต่กลับกลายเป็นเชื่อผู้นำเชื่อเหมือนกับถ้าเป็นประธานนักเรียนอาจจะเรียกว่าแดแว
อืม อื ม
คนเข้าสู่กระบวนการก็มีขั้นตอนต่างๆทำให้เขาเข้าไปอยู่ในกรอบกระบวนการหรือกระบวนวังวนของกระบวนการ
อืม
มารู้อีกทีเนี่ยก็โตแล้วครับ
โอ
เพราะว่าเขาต้องสู้กับความเป็นจริง
้ อืม
สุดท้ายแล้วขบวนการจะถูกปฏิเสธก็เมื่อเมื่อมีครอบครัวครับ
อื
ก็จากเด็กที่ถูกสร้างมาจนเป็นผู้ใหญ่
ม อืม
มารู้อีกทีนึงกลับตัวไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห
ก็สามสิบสี่สิบปีขึ้นไปจนกระทั่งมาเป็นผู้ก่อเหตุมีแนวความคิดความเชื่ออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในสภาพสังค้มของสามจังหวัดครับ
อื ม โอ อืม อืม
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเนิ่นนานครับ
อืม อืม
ก็ในอดีตตั้งแต่ครั้งแรกครับที่สามจังหวัดเกิดขึ้นเนี่ยในการขบวนการเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อืม
เริ่มมีการที่จะเปลี่ยนจากขบวนการต่างๆมารูปแบบการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเริ่มลงจากป่าเขาก็ลงมาอยู่ในหมู่บ้าน
อืม
มีการเปลี่ยนผ่าน
อืม
มีการจัดตั้งขบวนการจัดตั้งมวลชนจัดตั้งกองกำลัง เทสกำลังทดสอบกำลังครั้งแรกประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบห้า
อืม
ครับ เผาโรงเรียนทั่วทั้งสามจังหวัดทั้งห้มดเลย
โอ ใช่ใช่ใช่
ร้อยกว่าโรงเรียนไอ้ครั้งนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์เคสครั้งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หายไป
อืมโอ้โห อืม
แต่ว่าขบวนการก็เคลื่อนตลอดนะครับการจัดตั้งมวลชนการจัดตั้งกองกำลังเนี่ยก็มีตลอด
โอ้คนตลอด อืม
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยก็เริ่มมีการจัดตั้งกองกำลังทหารของขบวนการเนี่ยเกิดขึ้น
อืม โอ้
ก็จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็มีเหตุปะทุดอกไม้ไฟ
อืม อืม
ในการปล้นปืนที่ค่ายปีเหล่งบ้างแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาวุธปืนก็ถูกปล้นมาหลายที่แล้วครับแต่ไม่ค่อยเป็นข่าว
อืม อืม
เอาปืนจากชลบบ้างปืนจากเจ้าหน้าที่ต่างๆบ้าง
อืม อืม
จนกระทั่งปี สี่เจ็ด เหตุการณ์ความรุนแรงก็เกิดขึ้น
อืม
จริงๆขบวนการเคยคิดว่าเขาวางแผนไว้ก็แค่พันวัน
อืม
ตั้งแต่ สี่เจ็ด เป็นต้นมาตามบันไดเจ็ดขั้นตอนของเขาแต่ว่า
อืม
เมื่อไม่ได้พันวันแล้วเนี่ยเขาก็หล่อเลี้ยงสถานการณ์เขาจนกระทั่งเกิดขึ้นในปัจจุบัน
อืม
ซึ่งความขัดแย้งความรุนแรงเนี่ยก็มีมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งขบวนการตรงนี้ก็พยายามที่จะส่งบ่มเพาะ
อืม
เอาพวกที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่เป็นฮีโร่ของขบวนการมาบ่มเพาะต่อ
โอ้
อันนี้ครับบางครั้งเองเนี่ยจริงๆเราก็ต้องเข้าใจว่าคนของขบวนการหรือคนในสามจังหวัดเองก็คือคนไทยเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจุดร่วมของเราเนี่ยก็คือคือคนไทยครับ
ใช่ คนไทย
คนไทยเราไม่ได้ปฏิเสธเขา
อืม
ไปดูในบัตรประชาชนสูติบัตรการแจ้งเกิด
อืม
ทุกคนที่เกิดในสามจังหวัดคือคนไทย
อืม
ขบวนการเอาจุดอ่อนคือตรงนี้คือเอาเรื่องศาสนามาเป็นตัวครอบเขาอีกทีหนึ่งครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขารับแนวความคิดความเชื่อมาจากต่างประเทศครับ
อืม โอ้ศาสนา อืม อืม
ใช้หลักเอ่อ นาโซซี่ในอดีตครับ
อืม
National Social Islamic
อืม
มาใช้ก็เป็นการบ่มเพาะจนกระทั่งเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยครับอาจารย์
หลวงพ่อ อื มโอ้โหท่านผู้ชมอาจารย์สนทนากับท่านผู้รู้หรือว่าข้าราชการส่วนมาก
ครับ
ตอนแรกเนี่ยไม่คาดคิดว่าท่าน ผู้กำกับเนี่ยนะฮะจะพูดได้แตกฉานละเอียด
ครับ
ต่อปาณีตและจนถึงได้เข้าใจถึงสภาพความเป็นจริงซึ่งญาติโยมบางท่านเนี่ยในในสังคมไทยเรานะ
ครับ
อาตมาคิดว่ายังยังไม่ได้ระดับเหตุการณ์ลึกๆเนี่ยยังไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรบางคนไม่เข้าใจไม่ได้ติดต่อข่าวอย่างแม้กระทั่งอาตมาเนี่ยได้รู้เหตุการณ์เหมือนกันแต่ว่าความละเอียดเนี่ยที่ท่านผู้กำกับได้บรรยายได้อธิบายฟังเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าใจซึ้งเข้าใจถึงของปัญหาแล้วก็นั่นเนี่ยถ้าเราได้ราชการคนรุ่นใหม่นะฮะที่มีความมีคุณธรรมมีหลักธรรมแล้วก็มีความคิดจนถึงว่ามีศักยภาพนะฮะอย่างท่านผู้กำกับเนี่ยแตกฉานเรื่องนี้มากมาทำงานตรงนี้ก็แสดงว่านี่เป็นประสบการณ์ของท่านผู้กำกับเนาะที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เริ่มเริ่มแล้วราชการ
ครับ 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 ครับตั้งแต่เด็กๆครับอาจารย์
ตั้งแต่เด็กเนาะก็เลยเข้าใจพื้นฐานและความเป็นมาแล้วถ้าอย่างนี้เรารู้มูลเหตุเงี้ยวิธีแก้ไขเราเราก็ต้องมีนะฮะเราก็มีเราก็ต้องหาทาง
ใช่ครับ
เอาเข้ามาเป็นพวก
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างในร่วมเขาได้เนาะสร้างเอาแนวต่าง
ใช่ครับ
อืม
ก็จุดร่วมก็คืออย่างที่พระอาจารย์ว่าคือ
อืม อืม อืม
จุดไหนที่เราร่วมกันได้ครับเราจุดนั้นเป็นจุดร่วม
อืม อืมอืม
อันไหนความคิดความเชื่อที่ต่างกันเราอย่าไปนั่นกันครับแต่สิ่งที่ต้องห้ามทำกันก็คือการทำร้ายซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ อืม อืมถูกต้องท่าน
ไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนฆ่ากันครับไม่มีไม่มี
ถูกต้องถูกต้องเลยแม่
ครับ
ครับได้พูดได้ดีมากเสียดายเวลาท่านยิ่งอยากสัมภาษณ์ท่านมากท่านติดติดประชุมนะฮะเพราะเราก็ลองต้องขอขอ อีกสามนาทีก็อยากให้ท่านผู้กำกับฝากอะไรเนาะให้พี่น้องคนไทยทั้งไทยพุทธให้กำลังใจเจ้าที่ตำรวจทหารตำรวจจนถึงพี่น้องมุสลิมที่เราถือว่าเป็นพี่น้องให้ร่วมกันเถอะพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราเจริญพร
ครับ ครับ คือคือคือปัญหาที่เกิดขึ้นครับพระอาจารย์อย่างที่นำเรียนไปก็คือความขัดแย้งความ
อืม
ต่างเนี่ยเกิดจากความเชื่อ
อืม เดี๋ยวคุณเชื่อ
แต่ถ้าเชื่อในสิ่งที่ถูกเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่เชื่อในสิ่งที่ผิดแล้วพากันไปลงเหวเนี่ยมันมันเป็นอันตราย
อืมอืม อืมโอ้โหเนี่ยฉัน
ซึ่ง
เชื่อที่ผิดที่ผิด
ขบวนการเองสอนเสมอว่าในการต่อสู้กับเราเนี่ย
อืม
สอนให้ทุกคนเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูก
โอ
แต่ในการฆ่าคนมันไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนไปฆ่าคนตายครับ
้ ถูกต้องใช่ใช่ใช่
ไม่มีการศาสนาไหนสอนที่ให้ไปทำร้ายต่อผู้อื่นครับไม่มีครับการต่อสู้ตามหลักศาสนาจริงๆนั้นมันเป็นเรื่องในอดีตครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ในปัจจุบันสถานการณ์ประมาณอย่างเช่นอดีตเนี่ยมันไม่มีแล้ว
ใช่ มันไม่มีไม่ใช่ใช่ใช่
แล้วปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเองก็ไม่ได้ไปลุกลานหรือไม่ได้ไปทำร้ายหรือไม่ได้ไปอะไร
อืม ใช่ ใช่ ใช่
เราตอนนี้คือทุกคนที่อยู่ในสามจังหวัดก็คือคนไทยครับ
เพราะว่าคนไทย
คนไทยเราเปลี่ยนมาดีกว่าเปลี่ยนมารักกันมาเข้าใจ่กัน
ให้เกียรติ ใช ใช่ใช่
อย่างที่พระอาจารย์ว่าคือแสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง
อืมอืม เออคนใช่คือต่าง
ในสิ่งที่
อ่า
จะทำได้ดีที่สุดก็คือการทำความเข้าใจและพูดคุยกันนะแล้วหาทางออก
ใช่ใช่ เข้าใจเข้าใจใช่ถูกต้อง อ่าใช่ใช่ใช่
ครับจากความขัดแย้งตรงนี้ในทุกๆที่เนี่ยเรามีทางออกอยู่แล้วครับ
โอ้ขอบคุณ ใช่
มันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์เสมอในทุกๆที่ครับครับ
ใช่ ถูกที่ถ้าเราตั้งใจเนาะ
ครับ
แม้แต่แก้วที่เราแตกเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้แก้วแตกไม่ทำไม่ใช่เราจะค่อยๆสมานหรือเราจะทุบแล้วหลอมใหม่ก็ยังได้
ครับ
แต่พวกเรารีไซเคิลแต่นั้นเริ่มต้นใหม่เราอย่าไปพูดอดีตที่มันขมขื่นหรือปวดร้าวที่ผ่านมาแต่เราเริ่มต้นในปัจจุบันกัน
ครับ ครับ
ก้าวหน้ากันต่อไปแล้วก็ให้อภัยแล้วจุดสงวนจุดต่างสมานจุดร่วมเข้ามาได้
ครับ
แล้วเราก็พยายามช่วยซึ่งกันและกันอาตมาคิดว่าใน มิติที่ท่านผู้กำกับได้เล่าให้ฟัง
ครับ
เป็นความรู้แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนี่คือความจริงในสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านผู้กำกับท่านพันตำรวจเอกสุรจิตนะฮะเพชรจอมนะนายตำรวจที่มีประสบการณ์แล้วก็มี
ครับ ครับ
ความซื่อสัตย์สุจริตจนถึงมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเข้าซึ่งเข้าถึงปัญหาอย่างแท้จริงวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณมากที่ท่านผู้กำกับมาร่วม
ครับ
นะพอดีเห็นได้ข่าวว่ามีประชุมด่วน
ครับ
มาพอดีก็อาตมาก็ขอขออนุโมทนานะท่านนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะขอบคุณมากเจริญพร
ครับครับครับ ครับอาจารย์
ท่านทั้งหลายเมื่อกี้อาตมาก็ได้เห็นภาพแห่งการที่อาตมาได้สนทนาธรรม กับท่านผู้กำกับหนุ่มไฟแรง ตำรวจที่เราบอกแล้วนะฮะทุกส่วนราชการมีทั้งคนดีและไม่ดี แต่ที่อาตมา ได้สนทนาธรรมกับท่านตำรวจผู้นี้ หรือผู้กำกับ พันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมนี้ ก็ได้รู้จักกันมาพอสมควร เพราะอาจารย์อยู่ในพื้นที่ท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่นี่ในหลายอำเภอ สองสามอำเภอ เป็นผู้กำกับมาได้สามปีแล้ว ใน เนื่องด้วย พื้นเพเดิมท่านก็เป็นคนโคราชนะคุณพ่อเป็นนายทหาร แล้วท่านก็ การพูดการจาเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์นึงได้ฟัง จากทัศนคติและมุมมอง และความรู้ของท่านเนี่ย เป็นนายตำรวจหนุ่มที่มีความรู้จริงๆไม่คิดไม่ฝันว่าท่านพูดได้ดีชัดเจน เป็นลำดับ แสดงว่าท่านเอาใจใส่ท่านรู้ ภูมิศาสตร์อย่างแท้จริง อาตมาก็ได้เห็นชาวบ้านเพราะท่านเป็นผู้กำกับอยู่อำเภอสะเดาที่อาตมาอยู่ ก็กล่าวถึงท่านว่าเป็นนายตำรวจที่ค่อนข้างที่จะ ยุติธรรมสุจริต แล้วก็เป็นคนนอบน้อมถ่อมตน อันนี้เกิดจากอะไรโยมเจอการปลูกฝัง จากอันดับแรกคือครอบครัว จากพ่อแม่ จากสถานการศึกษาที่ท่านเล่าเรียน และที่สำคัญจากมโนสำนึกของท่านท่านมาถือศีลนะฮะบัตรถือศีลแปด อาตมานี่จะเรียกลูกศิษย์หรือญาติโยมที่เป็นญาติธรรมเนี่ยเป็นญาติกันเนี่ยอาตมาจะเรียกอะไรรู้ไหมเรียกญาติธรรม ถ้าบุคคลนั้นจะต้องเป็นต้องมาถือศีลแปดนั่งสมาธิสวดมนต์ เนี่ยอาตมาถึงจะเรียกญาติ แต่ถ้าไม่มาถือศีลปฏิบัติธรรมหรือ ไม่มา บำเพ็ญ ศีลสมาธิเนี่ย อาตมาก็จะไม่ถือว่าเป็นญาติ เพราะอะไรหรือ เพราะว่า ญาติของพระเจ้าเนี่ย ต้องเป็นบุคคลที่ ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้เป็นคนที่เล่าเรียนศึกษา ข้อวัดปฏิบัติ หรือที่สำคัญอย่างยิ่ง คือเป็นผู้ได้ศึกษาแต่ปริยัติ แล้วก็คันธธุระวิปัสสนาธุระ เขาเรียกพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานั่นเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย คำว่าญาติเนี่ยในพุทธเจ้าเอสังปเตสุจิระบดีพุตังปิตังภควันตังสนังกชามีนะธรรมันจะภิกขุสังกัญจะ อุปาสโกติบังสังโฆทาเรตุอาชตัตเคปานุเปตังสุนังคตังแปลว่าด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีข้าพเจ้า ประกาศตนเป็นพุทธมกะที่นับถือไตรสรณคมนั้นเช่นพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ลึกที่นับถือของข้าพเจ้าเห็นไหมฮะโยมมอบกายถวายชีวิตอาตมานี่เป็นพระสงฆ์องค์หนึ่ง ในวันพุทธศาสนาในสายปฏิบัติซึ่งในสายพุทธเจ้าเราเนี่ยก็มีทั้งลัทธินิกายมากอ่าลัทธินิกายใหญ่ๆก็มีอยู่สี่ห้าลัทธินิกายแต่แต่แขนงออกไปโอ้โหเป็นหลายสิบนิกาย ดังนั้นจะทำแบบไหนก็ต่างแตกต่างกันไปตามสายน้ำสายน้ำเนี่ยแม่น้ำแม่ปิงแม่ยมแม่วัง แม่น้ำทั้งหลายแล้วลงแม่กองแม่กองลงแม่น้ำเจ้าพระยาพระยาลงไปทะเลเห็นไหมครับความดีทำได้หลายอย่าง หลายแนวสุดท้ายความดีคุณจะท่องพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้คุณจะทานเนื้อสัตว์ก็ได้ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ได้จะจานข้าวสองเวลาหรือเวลาเดียวก็ได้ จะทำแบบไหนทำไปเถอะโยมพื้นฐานของการทำอันดับแรกเราต้องมีสิ่งการันตีคุณค่าความเป็นมนุษย์นั่นแก่ศีลนะโยม ศีลห้านี่เป็นศีลสำหรับมนุษย์โลกนะโยม มานาติปาตาเวรมเนสิกขาปะทังสัมมาทิยาเราต้องละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตอื่นสัตว์อื่น การละเว้นเบียดเบียนชีวิตอื่นสัตว์อื่นทำให้เขาเรารู้สะท้อนถึงความรักตัวกลัวตายกลัวหนาวกลัวร้อนของสรรพสิ่งสรรพสัตว์ เราก็รักตัวกลัวหนาวกลัวร้อนสัตว์ก็เช่นเดียวกัน อทินนาทานาเวเราจะไม่เอาสิ่งของของผู้อื่นที่เขาไม่ได้เต็มใจให้นะเราไปใช้อำนาจใช้การข่มขู่ หรือการบังคับเขี่ยวเข็นหรือการฉ้อโกง เราก็ถือว่าเป็นการละเมิดฉะนั้นสิ่งที่ใครกระทำครับด้วยเขาให้แหวนพระสงฆ์เห็นไหมโยมเห็นไหม เวลาจะบอกหลวงพี่ไปขึ้นเอามะม่วงนะอย่างนี้ผิดไหมโยมถ้าพระเอาผิดอาบัติ เพราะเขาพูดด้วยกายนะโยมใจเนี่ยเขาอาจจะให้ก็ได้หรือว่าอาจจะให้เกรงใจก็ได้ แต่เราจะต้องพระเนี่ยนะโยมจะต้องให้ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความศรัทธาตั้งมั่น เช่นเอาไปถวายด้วยกาย แสดงด้วยวาจา นอบน้อมด้วยใจ เห็นไหมโยม ฉะนั้นเช่นที่ของศีลข้อที่สามนี่เหมือนกันเราของรักของหวงผู้ของคนเขาก็รักเขาหวงถ้าเราไปเริ่มเมื่อล่วงกวนของรักของหวงของคนอื่น ก็เกิดความอาฆาตพยาบาทเสียอกเสียใจก็เกิดการเข่นฆ่าเบียดเบียนจองเวรกัน ฉะนั้นศีลเนี่ย จึงเป็นคุณค่าความเป็นมนุษย์หรือเป็นผู้เจริญประเสริฐหลังจากนั้นคือศีลข้อที่สาม การพูดโกหกการศีลข้อที่สี่เป็นการโกหกมดเท็จหลอกลวงใส่ร้ายป้ายสีพูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียดยุยงคนแตกแยกกันโอ้นี่โยมนี่แรงตอนนี้มันเยอะมากพฤติกรรมแบบนี้มากในสังคมปัจจุบัน เมื่อสังคมปัจจุบันเนี่ยมีภาวะแบบนี้เยอะมากเนี่ยมันก็เลยทำให้เราว่า เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ปัญญาตรึกตรองในการรับฟังข่าวสาร ระบบ ไอ โอ ระบบข่าวสารระบบการโจมตีระบบ สื่อสารทุกวันมันเจริญมากมันก็ใช้กลอุบายเหล่านี้มาหลอกล่อมาหลอกลวงมาใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันฉะนั้นอาตมาอยากอยากให้พี่น้อง คนไทยพี่น้องชาวโลก จงได้รู้ว่าศาสนาเนี่ยเป็นของศาสตร์หมดจด ศีลข้อที่ห้า การสื่อเสพมัวเมาเนี่ยอาจารย์เคยไปถามคนดื่มเหล้าบางคนอาจารย์ผมดื่มเหล้าเนี่ยผมไม่ได้เอาเงินใครดื่ม ผมเงินผมผมดื่ม ผมจะผิดศีลตรงไหนล่ะอาจารย์ โยม ศีลเนี่ยมันเกิดจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม บางครั้งด้วยกายโยมไม่ได้ไปทำใครไม่ได้ไปกล่าวร้ายใครแต่โยมอย่าลืมนะว่าโยมเมาขึ้นมาเนี่ยโยมคุมสติได้ไหมโยมอาจจะคิดด่าคนอื่นเกลียดคนอื่นอาฆาตคนอื่นโยมก็เป็นบาปนะ แต่ถ้าโยมมือลงมือกระทำเผลอพลั้งเผลอพูดอะไรออกไปแล้วขาดสติยังคิดมันผลมันตามมาเยอะมากยิ่งโดยอ่ารายกายเนี่ยไปทำเขามันได้โทสะเราเห็นไหมคนเสียสติขาดสติเนี่ยว่ามันไม่มีเบรกเหมือนรถเนี่ย คนเรามีจิตทุกคนเราเห็นพี่น้องที่เสียสติไหมคนที่เขาป่วยเนี่ย คนเรานี่น่าสงสารมากนะโยม เขามีกาย เขามีใจแต่เขาไม่มีสติ เหมือนรถนั่นแหละโยมไม่มีเบรก เมื่อไม่มีเบรกเนี่ยมันก็แน่นอนละโยมเราจะเอาอะไรอยู่ล่ะเหมือนคนอยากหัวเราะหายหัวเราะหัวเราะกับหัวเราะเช่นกับเดียวคนที่เขาขาดสติยังคิดเนี่ย เขาก็เช่นเดียวเขาไม่มีสติ ฉะนั้นการดื่มสุราเลยอะไรเนี่ยมันไปเสพติดผ่านผ่านมืดมิดยากจน ลากโรคภัยเขาเจ็บ ป่วยไข้ ฉะนั้นใครเลิกจะได้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นศีลห้านี่ฮะนี่นี่พื้นฐานหลังจากนั้นก็สูงขึ้นไปศีลโอสถศีลปฏิโมกข์ศีลสองร้อยเจ็ดข้อเป็นกิริยาเป็นสิ่งที่ควบคุมกายวาจาใจให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญา ฉะนั้นศีลเนี่ยจึงมีผลแห่งสำคัญบางคนบอกว่า อ่า ศีลเนี่ยไม่สำคัญหรอก ไม่จำเป็นต้องมีศีลบรรลุธรรมอะไรมันรู้ไม่ได้ฮะพูดอย่างนี้ผิด ศีลนี่เป็นคุณค่าสำคัญเป็นหัวใจใหญ่เลยเหมือนรถก็มีน้ำมันเลย คุณจะเอาตรรกะไหนพูดบอกว่าถ้าผิดศีลแล้วจะบรรลุธรรมได้ ญาณได้ฌานไม่มีญาณฌานก็ไม่เกิด ฌานมันมีผลผลผลของฌานก็คือรวบรวมจิตที่ตั้งมั่นละจากกามคุณได้โลภโกรธหลงได้ในระดับหนึ่ง แต่องค์ฌานเนี่ยเอาเป็นฐานแห่งเข้าไปวิปัสสนาฌาน ฉะนั้นพระบางองค์ที่อาจารย์เห็นเทศเนี่ยอาจารย์เยอะท่านท่านแล้วพิจารณาเอานะผู้ที่มีปัญญา การพูดธรรมะคุณอย่าไปพูดส่วนหนึ่งส่วนใด ธรรมะมันมีต้อง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระไตรปิฎกมีกี่เล่มไม่ใช่คุณจะตัดทอนเล่มที่คุณชอบหรือคุณคิดว่าใช่แค่นี้ แล้วก็เอาหลักแค่นี้เข้ามาพูดยืนยัน การพูดจาอะไรที่มันผิดเพี้ยนจากคำนองความธรรม จากหลักธรรมที่แท้จริงเนี่ย ในพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นบาปอยู่ บาปอธรรมกรรมชั่วมันให้ผลในมันพระองค์หนึ่งที่กล่าวตายว่า อนาคามีพระอรหันต์นึกอยากเกิดก็เกิด ท่านเกิดมาหลายชาติแล้ว แล้วชาตินี้เมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็จะไม่เกิดอีกก็ได้มันพูดอย่างนี้ไม่ถูกท่าน อย่างนี้ผิดธรรมหลักธรรมคำสั่งสอนหลักที่ศาสนาพุทธเถรวาทหรือมหายานก็พูดไว้ว่า ไม่มีนะฮะพระพุทธเจ้านี่ไม่กลับมาเกิดแล้ว รถนี้พูดอย่างนี้เป็นการทำลายความเชื่อเดิมสร้างศรัทธาขึ้นมาใหม่ด้วยหวังผลอะไรอาจารย์ไม่ทราบหรือท่านอาจจะหลงผิดหรือเข้าใจผิด หรือพูดง่ายๆว่ามีทฤษฎีความเชื่อแบบนี้ก็อยากนำความเชื่อที่ตนเชื่อและเข้าใจ ออกมาอธิบายหรือเผยแผ่ แต่ถ้าความกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมนะฮะถ้าท่านทำถูกมันไม่มีใครวันนี้มีคนฟ้องร้อง มีคนประนาม มีคนตำหนิ เพราะสิ่งที่ธรรมแสดงธรรมะมันยากมากมายธรรมะบทนี้เราไม่ควรจะกล่าวเพราะเราลดบทบาทของพระพุทธเจ้า ให้เหมือนกับ ผู้นำศาสนาอื่นๆเพราะศาสนาอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนิพพานไม่ได้พูดถึงการดับ เขาพูดถึง สวรรค์พูดถึงการทำความดีละชั่วเฉยๆแต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่พูดแค่นั้นพระพุทธเจ้าพูดถึงการสิ้นอาชีวะ ฉะนั้นปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นให้ท่านทั้งหลายตรึกตรองและก็พิจารณา เวลาผิดอะไรอย่าไปโทษคนอื่นนะฮะอาตมาเนี่ยเจอญาติโยมบางท่านโอ้อาจารย์ผมโดนเขาหลอกมาอ้าว อาจารย์ผมโดนเขาต้มตุ๋นมาโทษคนนู้นนี่ไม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 ่อย่าไปโทษเขาโทษใจตัวเอง เราผ่านการพินิจพิจารณาตรึกตรองเราทำอะไรผิดพลาดอย่าไปโทษคนอื่นโทษใจของเราเวลาใครอื่นพูดแล้วเราโกรธเราอาฆาตพยาบาทเราไปทำร้ายเขาเพราะเพราะมันว่าผมผมต้องไปตีมันไปทำร้ายมัน ก็เพราะนั่นแหละใจของท่านไม่เพียงพอเขาว่าขนาดนั้นมันจะถึงเราได้ยังไงถ้าเราให้รู้จักสภาวะว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้ถึง อ่ามันไม่ได้หนักไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแต่เราเป็นน้อมรับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในใจของเรา พอเราน้อมรับแสดงว่าเรานะมีความโลภความโกรธนั้นไปโทษคนอื่นไม่ได้ มีพระองค์หนึ่ง อ่าหลวงตาแก่ๆแกก็บิณฑบาตอยู่ทุกวันทุกวันที่วัดวัดป่าสารวันนี่เรื่องจริงนะ วันดีพอวันดีคืนดีผู้หญิงนั้นเขาก็เห็นหลวงตาเขาก็ค่อยความศรัทธาเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้มีวันหนึ่งเขาเดือดร้อนหลวงตาเดือดร้อนเหลือเกินไม่มีเงินค่าเช่าร้าน เขาก็พูดยิ้มแย้มแจ่มใสเอาข้าวให้กินทุกวันหลวงตา พอมีบ้างไหมเขาก็เคยกล่าวครับยืมหลวงตาหลวงตาก็โอ้มีสิ ดีใจที่เขาจะยืมก็คือให้ปัดเงินเขาไปหลังจากนั้นไม่นานแกก็สึกไปอยู่สึกแล้วไปหาเขา ทั้งทั้งที่ผู้หญิงเขาเขาสึกมาทำไมหลวงตาก็เข้าใจว่าหลังจากนั้นมาแกก็ให้เงินหญิงคนนี้อยู่เรื่อยๆเข้าใจว่าเขารักตัวเอง และหลังจากนั้นพอผู้หญิงเขาไม่เอาก็กลับมาเล่าให้หลวงพ่อพุทธปู่พุทธฟังหลวงปู่พุทธก็ด่าไว้ว่าคุณเป็นพระคุณไม่ใช้ปัญญาคุณอย่าไปโทษผู้หญิงเขาเขาหลอกคุณคุณเขาไม่ได้หลอกคุณหรอกจิตคุณต่างหากมันหลอกตนเองอย่างนี้เป็นต้นในพุทธศาสนาของเราเขาให้พิจารณาหาเหตุผลแล้วก็แก้ไขตนเองปรับปรุงตนเองแล้วก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้อภัยเริ่มต้นแห่งการทำดีละชั่วทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบานวันนี้ก่อนจบรายการต้องขออนุโมทนาท่านปัจชัยเรียวเพรัตน์ที่เอื้อเฟื้อศูนย์ปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง จบรายการต่อมาก็จะเผื่อแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ปวงสตุงมุมีประมาณจงมีส่วนบุญมนุยผลนันข้ากระทำนาการบันดลและได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นที่ปิยทรงคุณคือบิดามาตัวเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็นทางเราเป็นกลางมิใจชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรทั่วสัตว์ในวโรกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถานโดยกำเนิดสี่และมีขันธ์ห้าขันหนึ่งขันสี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอฬารภพน้อยกันดานก็ดูจากการเราได้ได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญคายที่ไม่รู้พันขอมูเทวันนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณระโมทนามีคารพระโมทนาประสานทวารบุญค่าประสานปะเสปะสงข้อจงสรรพสัตว์นิรัตจากเวรชีเป็นสุขีวิมีทนงถึงบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์พูนพาดจรัญเจริญเจริญพร
ที พี ไอ Green Alkaline Wash น้ำยาล้างผักและผลไม้ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้แล้วปลอดโควิด ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดลอกอย่างง่ายดาย